สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันมีเมนูแกงเผ็ดปลาแบบง่ายๆมาฝากทุกๆท่านค่ะ นี่คือส่วนผสมต่างๆที่คุณต้องเตรียมค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณเตรียมผักโคราบิ 200 กรัม และให้คุณนำผักโคราบิมาปอกเปลือก หลังจากนั้นให้คุณนำผักโคราบิมาหั่นเป็นชิ้นๆตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ ต่อมาให้คุณเตรียมพริกสด 5 เม็ด ให้คุณนำพริกสดมาหั่นเป็นชิ้นๆตามตัวอย่างในวิดีโอเช่นกันค่ะ ให้คุณเตรียมผักชีลาว 50 กรัม และให้คุณนำผักชีลาวมาหั่นเป็นชิ้นๆ ดูตามตัวอย่างในวิดีโอนะคะ ให้คุณเตรียมปลาแซลมอน 150 กรัม และให้คุณนำปลาแซลมอนมาหั่นเป็นชิ้นๆตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ ในขั้นตอนต่อมาให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อน และให้คุณใส่น้ำมันตามลงไป 2 ช้อนโต๊ะ มันร้อนได้ที่แล้วให้คุณใส่พริกแกงเผ็ดตามลงไป 1 ช้อนโต๊ะ ให้คุณผัดพริกแกงเผ็ดจนกระทั่งมีกลิ่นหอม ต่อมาให้คุณใส่ผักโคราบิที่เตรียมไว้ 200 กรัมตามลงไปค่ะ และให้คุณผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน ต่อมาให้คุณใส่น้ำตามลงไป 1 ถ้วยตวง ผงปรุงรสรสหมูหรือรสไก่ 1 ช้อนชา ใส่น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ จากนั้นให้คุณคนๆส่วนผสมให้เข้ากันและปล่อยให้หม้อแกงเดือดจนกระทั่งผักสุก เมื่อผักสุกแล้วให้คุณใส่ปลาแซลมอน 150 กรัมที่เตรียมไว้ตามลงไปค่ะ และให้คุณรอจนกระทั่งปลาสุก ต่อมาให้คุณใส่ผักชีลาว 50 กรัมตามลงไปค่ะ ใส่พริกสด 5 เม็ด ใส่ใบกะเพราสับ 2 ช้อนโต๊ะ ให้คุณคนๆส่วนผสมให้เข้ากันอย่างเบามือ แกงเผ็ดปลาแบบง่ายๆสำหรับวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดิฉันขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ